สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้เราอยู่กับการเปิด D-CP08 Minerva Rising นั่นเองนะครับก็คือมันมี Minerva แน่ๆครับสาวคนนี้กลับมาหาเราแล้วนะสำหรับชาว Creator Century ทั้งหลายนะครับหรือแฟน Genesis ที่ผ่านมาก็ตามนะครับแต่ว่าไม่หมดเพียงแค่นั้นเนาะยังมีแม้กระทั่งลูเคียนะครับเมลสตอมแล้วก็อย่างสายใหม่ที่เป็นโชโจโดจินะครับหรือจะเป็นตัวสายของสปราดของคุณน้องคนนี้นะครับใครเป็นสายเก่าๆนะครับเราก็มี3สีเก่าให้อีก2สีก็มีตัวใหม่มาให้นะครับเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะครับว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างแต่ว่าก่อนจะไปแกะกันนะครับกล่องนี้มี Secret Rare ที่มีเพียง5แบบว่าอย่างละ50แบบ3ใบก็คือมิโนวาเมลสตอมแล้วก็รูเคียนั่นเองครับเรียกว่าเป็นโหตัวขวัญใจในยุคอดีตเลยนะเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยกบล็อกเนาะแน่นอนว่า เราจะได้เป็นซองโปรโมชั่นพิเศษอันนี้1ซองนะครับที่มีการ์ดหนาขนาดนี้10กว่าใบ15ใบถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เหมือนเดิมครับแน่นอนว่าแวนการ์ดประเทศเราไม่เหมือนใครนะครับสุ่มกันตั้งแต่ของแถมมาเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าของด้านในนี้ก็จะเป็นแบบพวกไร้รายหรือว่าอะไรปกติที่เป็นแบบฟลอยสวยงามตามสไตล์ CP นะเพราะว่าการ์ด CP เนี่ยมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการไม่ฟลอยนะครับทุกอย่างจะเป็นฟลอยหรูขั้นสูงหมดเลยนะครับสำหรับสายสะสมอยากได้ deck ที่หรูหราวิบับอย่างจริงใจเนาะ นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ย ก็จะให้เป็นรายรายนะครับอย่างนี้ก็เป็นของรายของโชโดโจจินะครับอุ้ย อัลคิเต้นะครับสายสับประหลาดนี่แล้วก็นี่012ให้มาครบนะครับแล้วก็ของเมลสตอมนะ012ให้มาครบเลยนะครับเป็นฟลอยสวยงามแล้วก็ของซิลเวอร์ทอนที่เป็นเพลมูนนี่แล้วก็จะให้เพลมูนจะได้แค่0กับ1นะส่วนเจเนซิสนะครับก็ได้เป็น0กับ1เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกรด2ที่เป็นรายมันคือตัวใช้งานเพราะฉะนั้นก็คุณก็ต้องไปสุ่มเอาเองนะครับผม <laughs> จะมีสิ่งที่เรียกว่าแพนโทเค็นมาให้นะครับกับตัวโมโมเคโทเค็นเนาะเพราะว่ากล่องนี้เนี่ยนอกจากจะมีของเก่าแล้วยังมีของ support ของเรา Glitter ทั้ง5ที่เคยออกมาเมื่อตอน CP05 นะครับเนี่ยก็จะมีพวกอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับพวกของซับ Glitter เนาะแล้วใบสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้เป็นใบสุ่มนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้สุ่มอะไรมันสุ่ม1จาก5แบบเนาะ ดูสิเฮ้ยเป็นออเดอร์ Dragon Empire อ๋อได้เป็น ออเดอร์แสงอันล่องรอยซึ่งจุดประกายชีวิตนะครับก็เป็นออเดอร์ของน้องธรรมายุระนั่นเองบอกนะว่ากล่องนี้นี่มันมีของแถมของเรา Glitter นะครับเรียกว่าเป็นของเสริมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ Encounter ทั้ง3ตัวมากกว่านะ20ซองดูซิจะได้อะไรซองที่1ครับ1ซองเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น rare rare double rare และใบสุดท้ายครับนี่ triple rare โชจูโรจินะครับซึ่งถ้าเกิดคุณได้ไอ้พวก FR FFR Secret อะไรพวกนี้มันก็จะมาแทนใบสุดท้ายเนี่ยแหละนะครับเพราะถ้าเกิดใครแบบว่าหวังรวยก็เปิดใบสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าใดๆคือจะเป็นการ์ดแบบว่ามีแต่ระดับ rare ขึ้นไปนะครับ common ไม่มีเนาะ แอบยังมา triple rare นะครับเอาคิเต้นะครับสับประหลาดนะ สาวสวยนะครับ ที่เป็นแรกแล้วได้เป็นนี่ครับ Obscure นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีประโยชน์มากๆ Obscure ตัวนี้นี่คือแบบว่า เขาเรียกว่าตีทีนึงถ้าแวนมันเอวานะครับ ตีปุ๊บตีกวาดแถวหน้าทั้งหมดเลยโอ้โหขี้โกงจริงๆนะครับ นี่ แล้วก็และเฮ้ยโอ้โห triple rare อย่างนี้ 13,000 Genesis จะเป็นแองเจลิก้าหรือว่าจะเป็นมิโนวาครับเปิด เอ้ยได้เป็นแองเจลิก้านะครับเรียกว่าตอนนี้มิโนวา deck เขาเรียกว่า ว่าที่ meta ได้ไหมก็น่าจะได้แหละเพราะว่าตอนนี้ของญี่ปุ่นก็ยังโคตรจะ meta <laughs> นะครับแล้วเป็นว่าที่ meta แล้วกันนะ นี่ ซิวทอนนะครับแล้วสุดท้ายเป็นอะไรเฮ้ยโอ้โห encounter อีกแล้วจะเป็นมิโนวารูเคียหรือว่าเมลสตอมนะครับ เอ้ยได้เป็นสาวรูเคียนะครับผมนี่ก็เป็นการ์ดติดเนียมซิลเวอร์ทอนนะครับด้วยความที่มันติดซิลเวอร์ทอนเนี่ยเอาไปเล่นพรีเมียมได้ด้วยนะครับแต่เล่นแล้วเกิดประโยชน์หรือเปล่าอีกเรื่องนึงไปลองกันดูแล้วกันครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบพรีเมียมเนาะ ต่อครับ นี่ออเดอร์งานวิจัยใหม่นะครับผม และ ริริมิครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นของเสริมของกริตเตอร์เนี่ยเรียกว่าใครที่เล่นของเจ้าน้องธรรมยุระเนี่ยน้องธรรมยุระคนนี้นะครับนี่ใน CP05 ต้องหาเก็บไว้นะครับอย่างละ4ลาลามิริริมิเนี่ยนะครับของดี มันต้องมีเล่นน่ะนะครับ ต่อ ที่แรกได้เป็นพ่อหนุ่มมิคานีนะครับอันนี้ก็เอาไปเล่นกับคีออสนะครับ ไม่ต้องคีออสด้วยนะมันถ้าจำไม่ผิดมิคานิไอ้พวกกิตเตอร์เนี่ยมันเอาไปเล่นมันมีหลายๆใบเนี่ยที่เอาไปเล่นกับ สายอะไรก็ได้แต่ว่าอยู่กับกิตเตอร์ก็จะประโยชน์สูงสุดตามสไตล์ของเขาอะเนาะ อีกแล้ว Encounter นะครับ กรอบอย่างนี้สโตเคียได้เป็นนี่ครับ Tidal Assault นะครับก็คือเป็นตัวเพิ่ม wave ของ เมลสตอร์มอะไรนะครับเมลสตอร์มก็คือเป็น Tidal เก่งยังไงเก่งอย่างนั้นครับ เก่งตลอดกาล แต่ FR ยังไม่ออกนะ สักใบหนึ่ง หรือว่ามันจะเป็นใบนี้ เฮ้ย นี่มัน แปลกๆอย่างนี้ผมว่ามันคือจอกมันคือจอกชัวร์ ได้เป็น Garcius Gadare นะครับก็เป็น Legalist Priest นั่นเองเนาะ Legalist Priest คืออะไรก็คือเป็นการ์ดออเดอร์นะครับที่มันจะติดคำว่า Legalist Priest ตรงเนี้ยแน่นอนว่าไอ้คำว่า Legalist เนี่ยก็คือใส่เพียงได้แค่1ใบใน1 deck นะครับผมออเดอร์ที่เรียกว่าเป็นออเดอร์สามัญประจำทุก deck แล้วกันนะครับเพราะว่าไอตัวออเดอร์ Garcius Gadare หรือว่าที่เราเรียกกันง่ายว่าคือจอกนั่นเองนะครับถ้าเกิดเธอนั้นเราไม่ได้ Persona Ride เนี่ย Persona Ride มันจะติดนั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบเป็นแคนดิเดตที่คนหากันแล้วกันครับแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนถ้าเกิดว่าบล็อกไหนจอกมันออกบล็อกนั้นก็จะไม่มี FFR ก็บอกเดียวเกลือแล้วดิไม่เป็นไรขอ FR ก็ได้ขอคาโมมิลนะครับแม่มดกาขาวผมอยากได้เหลือเกินจะได้เอามาแต่ง deck สวยๆสักทีหนึ่งได้น้องลาลามีแล้ว ปุ๊บ นี่ครับผมเมลสตอม ต่อครับ และเป็นโอ้โห FR ครับ ช็อกบูชอสเตอร์นะครับผม FR ใบแรกของเรา ผมอยากได้แม่มดกาขาวเอามาให้ผมได้ไหมออเดอร์ก็ได้ ได้เป็น Witching Dragon นะครับทำไมเพียวมูนมารักผมอย่างนี้ ผมอยากได้มิโนวา ทำไมเพียวมูนมารักผม โอ้โห เปิดต่อครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้สีเทา เป็นออเดอร์วิจัยนะครับ ไหนอะ <laughs> ผมอยากได้ โอ้ นี่ครับออเดอร์ใหม่เทเกียนะครับที่ ไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> มีมาทำไมมีมาให้รู้ว่ามีเลย แล้วก็สีเขียวเป็นโหตัวอะไรวะเนี่ย ไททันแห่งกระแสคลื่นน้ำมนต์เหมือนจะไม่ได้ใช้เลย <laughs> คุณก็รู้ว่าผมเล่นสีเหลือง เฮ้ยพูดถึงมิโนวา ก็มา ซองสุดท้ายครับดูซิจะได้เป็นอะไร แต่ผมไม่หวัง FFR แล้วล่ะ เพราะมันออกจอกไปแล้ว นี่ครับคาโมมิลผมอยากได้น้องคนนี้ที่เป็น FR มากๆ แต่ว่า น่ะเรียบร้อยเฮล <laughs> โอ้ได้เป็น Pink Moth Girl Maple นะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกว่าใช้ได้สามัญหลากหลายนะเพราะว่า Maple นี้มันบอกว่ามันโดดลงมาได้แล้วก็บวก 5,000 ด้วยนะคือแบบติดได้ทุก deck กันหนึ่งใบเหมือนอี Maple สีไอ Maple เกรด2อะนะครับ ก็ หมดแล้วผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันได้ FR กี่ใบนะครับ อ้าวได้แค่นี้เฮ้ยมันไม่ได้ได้แค่นี้สิมันมากกว่านี้ ผมอาจจะข้ามซึ่งอะไรบางอย่างไป นี่ไง ไม่ออกเหลืองสักใบเลยเหรอ FR ได้มา6แล้วก็ได้เป็นเจ้าตัวจอกนี้อีกหนึ่งใบนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับบล็อกนี้แน่นอนว่าหลังจากที่คนได้ดูแล้ว1บล็อกนะครับอันนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันไม่มีอีกแล้วไอ้4บล็อกได้ของทุกอย่างครบ4อ่ะ4บล็อกไม่ครบแน่นอนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อไปนี้ผมว่า4บล็อกได้ complete ไม่น่ามีแล้วล่ะ <laughs> นะ อ่ะประมาณนี้แล้วครับสำหรับตัว CP08 ก็เรียกว่าเป็นการหวนคืนสู่ยูเนียแอดในอดีตแล้วกันนะถึง3สีแล้วกันนะครับแล้วก็มีเสริมของพวก glitter อะไรก็ว่าไปเล็กๆน้อยๆนะครับก็คิดว่าใครที่แบบชอบพวกมิโนวาซิลเวอร์ทอนอะไรเงี้ยน่าจะชอบใจหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเจ้าตัวของเมลสตอม ก็น่าจะชอบกันนะครับในกล่องนี้อ๋อแล้วยังมีโชโจโดจิกับสาวสัตว์ประหลาดนะครับก็เป็นอีก2สายเนาะที่ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วบอกเลยว่าได้จอกมาก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันแต่ก็โอเคไม่สุดเพราะ FR ไม่ได้นะครับ <laughs> แถม FR เหลืองก็ไม่ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากลองสุ่มลองอะไรเนี่ยจะซื้อแบบเป็นแยกซองยกบล็อกอะไรก็ตามทีนะครับสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือว่าจะกดถุงช้อปปิ้งตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อแบบที่ร้านเนี่ยครับเอามาเปิดด้วยความยากลำบากยากเย็น <laughs> จัด complete มาให้คุณเลือกใช้จ่ายในราคาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสีนะครับก็สามารถกดได้นะครับไปเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อะไรก็ตามนะครับหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้วันใดวันหนึ่งอันนี้ผมแอบบอกเลยว่าบางทีเนี่ยกดผ่านตะกร้าใน YouTube อะครับ มันจะได้แบบส่วนลดด้วยนะในบางครั้งผมไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะมาเจอคลิปนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะนะครับบางวันเอาว่าบางวันแล้วกันมันจะมีโอกาสได้ส่วนลดนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยเพราะว่าประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์คุณได้เยอะมากๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ